ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะฮะ บ่าวโจ้เมืองอุบลนะฮะ วันนี้เราพบเจอกันอยู่ที่ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์อีกแล้วครับท่าน ช่อง YouTube ของเรานะฮะ ช่องที่พา FC ทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมมาดูสินค้า สินค้าก็คือแมคโครนะฮะ หรือว่ารถจกพี่น้องนะฮะนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% วันนี้ เช่นเคยครับ วันนี้จะพา FC ทุกท่านนะครับ มาดูนะสินค้ามาเยี่ยมชมสินค้ามาตรวจสินค้าพร้อมกับเรานะฮะก่อนที่เราจะทำการจัดส่งถึงมือคุณลูกค้านะครับ ด้านหลังของกระผมนี้2คันครับ ไปบ้านดุงเหมือนกัน อันนี้ของคุณลุง อีกคันหนึ่งเป็นของคุณหลานนะครับ ส่วนตัว SK 200 นี้นะครับ เป็นของคุณพ่อนะฮะละพลนะฮะจาละนะฮะจะเดินทางไปยังบ้านเพอบ้านดุงเหมือนกัน นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งเป็นของคุณน้องสมบัติ นะครับ ก็จะเดินทางไปบ้านดุงเหมือนกัน อันนั้นเป็นหลานนะครับ ส่วนของคุณลุงนี้เป็นงานขุดลอกคูคลองนะฮะส่วนของคุณหลานนี่เป็นงานตักดินขึ้นน้ำครับ มาด้วยกัน2คนครับ จัดคนละคัน ก็รับโปรพิเศษจากเราไปนะฮะส่งฟรีทั่วไทยพร้อมกับของแถมอีกมากมายนะครับอ่ะมาดูครับ ด้านหลังผมนี้เป็น SK 200 นะครับ SK 200 YN11 นะฮะตัวนี้เป็นรถปี 2008 ปี 2009 นะครับ คันนี้มาเดิมๆอย่างนี้นะครับ แท็กใหญ่สีสันทุกอย่างทำให้ใหม่นะครับ เดิมๆน้องมานี่ก็รถสวยนะครับ ไม่มีอะไร มากมายนะครับ เพราะว่าใบแท็กเขาก็มีแท็กใหญ่มาแล้วนะครับ เราก็ทำการตรวจเช็คช่วงล่างให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูเลอร์ล้อนำน้ำมันของลงของเหลวนะครับ แคเรียเราตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยและที่ขาดไม่ได้ครับนี่ เสริมเฟรมให้นะครับ อันนี้เฟรมเราสมัยนี้คือโซ่เดิมเนี่ยเห็นไหมครับนี่ ตัวนี้ช่วงล่างมาสวยนะครับนี่ดู นะครับ ตัวปะทะหรือว่าอากาศนะครับนี่ ไม่สึกเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งบวชนะฮะถ้ามันสึกนี้ก็จะบวชนานนะครับ พอได้ปะได้เนาะ นะครับ ส่วนสีสันนะครับ อันนี้สีสันนี่เราทำให้ท่านใหม่หมดเลยนะครับ พร้อมกับเจาะแผงให้นะครับ นี่มาดูระบบภายในครับนี่ ตัวนี้มีระบบปรับ control มานะครับ หรือว่าตัวปรับ control นะครับ ท่านก็เลือกเอาเลยนะครับ จะเป็นแบบไหนนะครับ เป็นโคมัสุเป็นตัว M เป็นตัว K นะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ไส้กรองเปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับ อุปกรณ์ภายในนี่ล้างสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่เดิมนะครับ ติดรถมาจากญี่ปุ่นเลยนี่ นะครับ แบตมาสวยครับ แล้วก็ แผงนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ เราจอดทำความสะอาดให้ท่านนะครับ ส่วน ตูดนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีไฟท้ายนะครับ ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนะครับ รุ่น8จะไม่มีไฟท้ายรุ่น 11 YN11 ก็ไม่มี YN12 ก็ไม่มี YN13 ก็จะไม่มีนะครับ ก็คือของญี่ปุ่นจะไม่มีไฟท้ายมานะครับ ตัวที่มีไฟท้ายน่าจะเป็นรถที่ประกอบในไทยนะครับ หรือว่าเป็นรถจากพี่ใหญ่จากศูนย์อริยะนะฮะนี่มาดู ไส้กรอง อันนี้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ นี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ แล้วก็พวกระบบ control ต่างๆนะครับ สวยเลย control ภายนอก นี่นะครับ ปั๊มไฮดรอลิก สวยครับ สายอะไรก็เดิมๆนะครับ แล้วก็กรองถังน้ำกรองโซล่านะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย พร้อมส่งนะครับ วันนี้เทรลเลอร์จะมาประมาณ 10 โมง 11 โมงนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะถึงที่ บ้านคุณลูกค้าประมาณ 10 โมงเช้านะครับ ไม่เกินนะครับ 10 โมง 8 โมงประมาณนี้นะครับ ส่วนซีลกระบอกนะครับ อันนี้เราทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดนะฮะทั้ง 4 กระบอกเลยครับบูชสลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคนบูม นะครับโคนบูมนี่เราก็ทำการตรวจเช็คให้ แล้วก็ตูดกระบอกยก แล้วก็กลางบูม บูมต่ออาร์มนะครับก็ทำให้ใหม่นะครับ ทุกอย่างนะก็พูดง่ายๆก็คือตามที่เราได้รีวิวให้ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ ตอนที่เราทำการตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนเราก็ทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย เสริมหน้าอาร์มให้ด้วยนะครับ พร้อมกับมีแผ่นรองพื้นให้นะครับ อันนี้บุ้งกีเดิมน้องเขาเลยนะครับ เราก็ทำการเสริมข้างให้นี่ นะข้างที่เสริมให้ใหม่ แล้วก็บูชสลักพวกนี้ก็ทำให้ใหม่นะครับซีลกระบอกเปลี่ยนใหม่ แล้วก็รั่วซึมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สายไฮดรอลิก นะครับ control มีรั่วไหมนะครับซีล control มือนะครับ มีรั่วหรือเปล่านะครับ ชุดห้องสวิงนะครับ มีรั่วหรือเปล่า พวกนี้เราทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปถึงบ้านก็เติมน้ำมันโซล่าเต็มถังลุยงานเลยนะครับ ส่วนระบบภายใน เก๋งนะครับ ก็จะมีพวกระบบไฟฟ้านะครับแอร์ นะครับ แล้วก็ระบบปลั๊กไฟต่างๆ หน้าจอต่างๆนะครับ เราทำการตรวจเช็คให้ ระบบซีนอยก็ทำการล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างน้องเขามีอยู่แล้วนะ อันนี้เป็นของเดิมเราไม่ได้ติดเพิ่มมานะครับ อันนี้ติดมาเดิมๆจากโรงงานนะครับ แล้วก็ ตะแกรงครับ นี่ ตะแกรงก็ทำให้นะครับ แล้วก็ถาดวางรองเท้ามีให้นะครับ ระบบภายในนี่ ล้างทำความสะอาดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย YN11 กับ YN12 นี่มันเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ภายในแล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกก็เหมือนกัน เครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกันนะครับ แตกต่างกันแค่โปรแกรม นะครับ โอ้สูงแห้งพี่น้อง นี่ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เราก็ตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยตัวนี้ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 6,000 เดี๋ยวนะครับ 6,211 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ทำงานมาน้อยมากนะครับนี่ สำหรับตัวนี้ อุ๊บ เดี๋ยวผมพามาดูหน้าจอ ระบบภายในตัวนี้นะครับมาสวยมากนะครับนี่ดูเลยนะครับนี่สีเดิมๆนะครับอันนี้เราไม่ได้พ่นใหม่นะอันนี้เป็นสีเดิม นี่ พลาสติกต่างๆนี้ยังเงาแวบอยู่เลยนะครับ กุญแจ นี่ สตาร์ทเครื่องครับ กุญแจนะครับเรามีให้4 ดอก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอร์ ก็ปรับอุณหภูมินะครับ อันนี้ก็เป็นไฟบนหัวเก๋งนะครับนี้ไฟเลน อันนี้ไฟที่บูมนะครับ volume นะครับส่วนนะครับฟิวจะอยู่ตรงนี้นะครับฟิวอยู่ข้างล่างนะครับถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ สามารถตรวจเช็คตรวจสอบได้ก่อนได้เลยนะครับส่วนหน้าจอ ครับหน้าจอก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีปรับโหมด นะครับแล้วก็ PM อันนี้คือเหลือนะครับไม่ใช่ว่านั่นนะครับ นี่ อันนี้คือเหลือนะครับก็เหลือการเปลี่ยนถ่ายอยู่ที่400 กว่าชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต่ากระต่ายนะครับสำหรับตัวเดิน ที่ฉีดน้ำ กระจก แล้วก็ ที่ปัดกระจกครับ ก็ไม่มีอะไรครับอันนี้ก็จะเป็นออโต้นะครับ อันนี้ก็ volume แล้วก็วิทยุครับติดตั้งให้ใหม่นะครับ นี่ ทุกอย่างคอนโซลทุกอย่างพร้อม นะครับเดี๋ยวผมจะลองระบบให้ SC ได้รับชมกันนะครับมุตา วันนี้เราก็อยู่กับตากล้องครับตากล้องแต่งตัว เพิ่นอยากจะเพิ่นดำเนาะ วันนี้เยอะเพราะว่า วันนี้วันที่25 26 27ว่าอีก2 มื้อ อีก2 มื้อเราก็จะทำการกลับบ้านกันนะครับ <laughs> จิตใจของตากล้องผมอยู่บ้านแล้วนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะ ลองระบบกันนะครับ โยกครับ โอ้ จวดแท้ เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูดีกว่านะครับขออนุญาตปิดประตูเด้อ มุกี้ครับ อาร์มครับ สวิงครับ บุ้งกีครับ ตัวเดินครับ ตัวเดินนี้จะเป็นระบบ soft นะครับเราเวลาเราแตะปุ๊บมันจะไม่เร่งเครื่องวูบทีเดียวเหมือนพวกระบบขุดนะบางท่านว่าอ้าวทำไมมันโหลดช้าอย่างนี้ไม่ใช่นะครับนี่ อันนี้ผมตั้งโหมดอยู่ที่โหมด high นะครับหรือว่าโหมดเร็วสุดนะครับ โอ้ โอ้ เร็วแห้งครับ ครับตัวนี้นะครับเป็น SK200 นะครับ YS11 นะฮะคันนี้เราทำการซื้อขายกับคุณพ่อไปในราคา2 ล้าน นิดๆนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็จะพร้อมจะส่งนะครับ วันนี้ ทีมงานขนส่งนะครับ ทัพทีมสยามก็จะมาทำการนำรถไปจัดส่งให้เรานะครับเพื่อจะถึงมือคุณลูกค้าให้ทันพรุ่งนี้นะครับ ตอนเช้านะครับ เพราะว่าคุณพ่อว่าขอเป็นเลิกเช้านะครับผม โอ้เร็วดีแท้ ครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง เป็นเครื่องฮีโน่นะฮะ JO5 นะฮะตัวนี้ก็พบเห็นกันมากมายนะฮะบางท่านก็บอกว่า พี่ไม่มี Super XM หรอนะครับ บอกไปเลยนะครับ ที่ญี่ปุ่นไม่มี XM เด้อที่ญี่ปุ่นเขาจะทำกันแค่YN11 แล้วก็ YN12 ครับ แล้วก็จะขึ้นไปเป็น YN13 เลยนะครับ YN13 ก็จะเป็นขีด9นะครับ YN11 กับ YN12 นี่เป็นขีด8ครับ ส่วนตอนนี้นะครับที่โน่นเขาใช้เป็นไฮบริดกันด้วยแล้วนะครับ ระบบแมคโครเป็นไฮบริดมานานแล้วนะฮะ โอ้นิ่มดีครับ เบรกครับ เบรกครับ โอ้ใช้ได้ครับคันนี้นะครับเราทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่นะไม่ว่าจะเป็นบูชสลักนี่ บูชสลักชุดขุดนะต่างๆนะครับ ก็จะมีชุดบุ้งกีมุมต่ออาร์มนะครับ ชุดตรงเตงนะครับ เราทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ สลักกลางบูมโคนบูมนะครับ ทุกอย่างตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับไปถึงก็เติมน้ำมันโซล่าลุยงานได้เลยครับ อย่าลืมอัดจระบีเด้อ นะครับจระบีอัดหน่อยนะครับ อัดจระบีทุกๆเช้าตรวจเช็คระบบน้ำมัน นะครับ นี่ แล้วก็เช่นเคยครับ ระบบ pressure นี่เราทำการ ระบบ pressure นี้ตั้งให้ใหม่นะครับ ระบบรอบเครื่องตั้งใหม่ครับ ของเหลวต่างๆนะครับ ตรวจใหม่ครับเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยน้ำมันตัวเดินน้ำมันเครื่องน้ำมันสวิงน้ำมันไฮดรอลิก นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ระบบตัวเดินครับ เตาครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ ช่วงล่างนี่นิ่มเลยครับ เสร็จสรรพ โอ้โห ภายในนี่แอร์แบบเย็นครับ ข้างนอกก็หนาว ข้างในก็เย็น นะครับ ก็สำหรับ SK200 YN11 คันนี้นะครับ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็จะพร้อมส่งวันนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวเจ้า SK 135 ต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวพบกันอีกสักครู่เดียวครับ